สวัสดีทุกคนค่ะ ในวันนี้แอดมินมี 15 อันดับเกมมือถือแนวเอาชีวิตรอดคาบของสร้างบ้านที่เล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ มาอัปเดตให้ทุกคนได้เล่นในปี 2025 กันนะคะ บอกเลยว่าจัดเต็มจัดหนักกันอย่างแน่นอน และก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาตัวคลิปกันนั้น ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะคะ จะมีเกมอะไรกันบ้างนั้น ก็เชิญรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
Make us bow, steel and flames beneath the moon. Chaos.
เริ่มกับตัวเกมนี้กันเลยนะคะ Mega Zombie M เกมนี้เป็นเกมแนว TPS นะคะ ทีมซอมบี้เดือดๆที่ให้ทุกคนนะคะได้ปะทะกับพวกฝูงซอมบี้คลั่งแล้วก็ผู้เล่นคนอื่นแบบเรียลไทม์นะพร้อมกับโชว์ฝีมือในโหมดมันๆที่ก็จะท้าทายทั้งการยิง การวางแผนแล้วก็ทีมเวิร์กบอกเลยว่าตัวเกมนะคะมีหลากหลายโหมดให้เลือกเล่นนะ ทั้งโหมดแบบ 4 ทีมนะคะ ก็คือเป็นการดวล3ต่อ 3 กับทั้งผู้เล่นและก็ซอมบี้หรือว่าจะเป็นโหมด Battle Royale สุดโหดนะคะ ที่ก็จะมีเพียงผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวเท่านั้น แล้วก็โหมดดวล6ต่อ6นะคะ รวมทีมพิฆาตซอมบี้อีกด้วยค่ะ ตัวเกมมาพร้อมกับกราฟิกในสไตล์ poly ต่ำนะคะ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ แล้วเราเล่นกับเพื่อนกันได้เลยค่ะ เกมอันดับ 2 นะคะกับ Earth Revival เป็นเกมแนว Sci-Fi Survival TPS นะคะ ที่จะพาทุกคนข้ามไปสู่อนาคตในปี 2112 ต้องเอาตัวรอดนะคะในต่างดาว ก็ภารกิจของเพื่อนๆนะคะ คือการเอาชีวิตรอด และตัวละครที่เราเล่นนะคะ จะมีค่าสถานะ ความหิวความกระหายน้ำและก็สุขภาพ ต้องคอยควบคุมเรื่องนี้กันด้วยนะคะ ส่วนด้านการคราฟนะคะ ก็จะมีสิ่งของต่างๆให้ทุกคนเก็บนะ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธ เครื่องป้องกันอาหาร อุปกรณ์ตกแต่งบ้าน เพียงแค่ทุกคนรวบรวมวัตถุดิบนะคะ ก็จะสามารถสร้างสิ่งที่ต้องการได้แล้วนะ ทั้งการสร้างบ้านที่นอกจากจะเอาไว้เป็นที่อยู่แล้ว ก็ยังสามารถเก็บของหรือเอาไว้ตกแต่งบ้านที่เราอยู่ก็ได้นะคะ ก็สามารถเอาชีวิตรอดร่วมผจญภัยกับเพื่อนๆแบบออนไลน์กันได้ ใครสนใจดาวน์โหลดเล่นกันค่ะ เกมนี้กับที่ทุกคนไม่ควรพลาดนะคะ Once Human ก็เป็นเกมเอาชีวิตรอดนะคะในโลกเปิดที่ประกอบผสมผสานองค์ประกอบแบบ RPG แล้วก็สยองขวัญได้อย่างลงตัวเลย ก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการสำรวจนะคะ แล้วก็การเล่าเรื่องที่พัฒนาไปเรื่อยๆนะ โดยผู้เล่นนะคะต้องทำการสำรวจโลกที่ถูกทำลายโดยการบุกรุกของเอเลี่ยน การเล่าเรื่องในตัวเกมนี้นะคะทำออกมาได้ดีมากๆนะ ด้าน gameplay ก็จะมีระบบการเล่นที่เรียบง่าย แต่ก็สนุกสนานผู้เล่นนะคะต้องเอาชีวิตรอดจากสิ่งมีชีวิตที่กลายพันธุ์ แล้วก็คอยเก็บรวบรวมทรัพยากร เพื่อนำมาสร้างสิ่งของต่างๆนะคะ ถ้ากำลังมองหาเกมแนวเอาชีวิตรอดภาพสวยๆนะคะ แล้วยังเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้นั้น ดาวน์โหลดเกมนี้เล่นกันได้ค่ะ ตัวเกมซี่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะกับ ARK Ultimate Edition เป็นแนว Action Survival นะคะที่ทุกคนจะได้ออกผจญภัยเอาตัวรอดไปในโลกอันแสนกว้างใหญ่นะ เพื่อฟาร์มทรัพยากรธรรมชาตินะคะ มาสร้างเป็นไอเทมใช้งาน และก็ที่อยู่อาศัย พบปะกับเราไดโนเสาร์สุดเท่พร้อมกับจับมาฝึกเพื่อสร้างไดโนเสาร์สุดแกร่งในสไตล์เราได้ค่ะทุกคนนะคะก็สามารถออกสำรวจพื้นที่สุดลึกลับ บอกเลยว่าตัวเกมนี้เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะคะ ที่เปิดอิสระให้ทุกคนได้ค้นหาไอเทมหรือว่าฟาร์มไอเทมได้อย่างตามใจชอบเลยนะ และที่ดีกว่านั้นก็คือตัวเกมนะคะจะมีgameplay แบบ multiplayer ที่ทุกคนสามารถชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันได้ค่ะดาวน์โหลดเล่นกันดูได้เลยนะคะ ตัวเกมนี้มีการอัปเดตเป็นประจำทุกเดือนกันเลย เกมอันดับ 5 Tomorrow MMO Nuclear Quest เป็นเกมเอาชีวิตรอดในโลกหลังวันสิ้นโลกนะคะ ที่ภายในเกมนะคะ ผู้เล่นนะคะจะถูกทิ้งลงสู่ดินแดนรกร้าง หลังจากที่มีเหตุการณ์นิวเคลียร์เต็มไปด้วยพวกซอมบี้ monster และก็กลุ่มศัตรูสุดอันตรายนะ ตัวเกมนะคะจะ setting อยู่ในยุค 2060 เป็นเกม Open World RPG นะ คะ
Rolling down the strip with the top peeled back.
ที่ทุก คนได้ทำ quest หลากหลายรูปแบบ แล้วก็สามารถสร้างไอเทม
Sunshine beaming,
ป้องกันตัวเองจากซอมบี้หรือว่าจะ
yeah, the West where it's at.
เข้าร่วมต่อสู้ PVP สุดเข้มข้นนะคะในเกม Sandbox นี้ก็ได้
Palm trees swaying, cool breeze in the mix.
นะถ้าสนใจ เอาดาวน์โหลดไปเล่นกับเพื่อนกันได้เลยค่ะ
Sidewalk popping, got my sneakers doing tricks.
เกม 6 ค่ะ Last Island of Survival เป็นเกมแนว Multiplayer Online Survival นะคะ
Hey, we riding real smooth.
ที่ทุกคนนะคะจะได้เอาชีวิตรอดใน 15 วันสุดท้ายบนเกาะรกร้างที่ว่างเปล่า
California grooves. BBQs fired up, bring your crew.
ร่วมไปกับผู้ เล่นคนออนไลน์นะคะ มากกว่าอีก 100 คนเลย โดยผู้เล่นแต่ละคนนะ
Retro vibes, it's what we do.
คะ ต้องแข่งแย่งวัตถุดิบ หาอาหาร
Check it out.
ผลิตชุด สร้างบ้านคราฟอาวุธ
Beats on the track, got us feeling real good.
แล้ว ก็ไล่ปล้น สะดมเพื่อชิง สิ่งของจากผู้เล่นคนอื่นได้นะคะบอกเลยว่าในเกมนี้นะ
Talk to Talk box vibes, bring the heat to the hood.
คะจะ มีแผนที่ที่กว้าง เอามากๆนะ ทั้งเหมืองร้าง สนามบินเก่าวิทยาลัย
Cruising down the boulevard, cypress trees wave.
หรือว่าป่า ต่างๆนะคะ มีข้อแนะนำมาให้เพื่อนๆค่ะ
West Coast flavor that'll carry you for days.
ถ้าทุกคนตายในตัว เกมนี้ สิ่งของ ทั้งหมดนะคะ ที่เรามีหรือว่าหามาได้นั้น อาจจะถูกผู้เล่นคนอื่นออนไลน์นะคะ
The ocean breeze, it calls my name.
ขโมยไปได้นะ ทุก คนถึงจะเป็นต้องมีเพื่อนๆนะคะ มาช่วยในการเอาชีวิตรอดช่วยกันสร้าง บ้านนั่นเองค่ะ
Seagulls and the sunset in this golden frame.
ถ้า สนใจดาวน์โหลดเล่นกันได้นะคะ
That's right. Late night rhythm keeps it all so tame. So chill.
นับ7 กันต่อเลยนะ
West Coast dreams will never be the same.
คะ Raft Survival Multiplayer เกมนี้จะเป็นเกมเอาชีวิตรอดบนแพนะคะ
We riding real smooth.
ที่ก็เป็นการเปิดตัวครั้งใหม่ ที่มาพร้อมด้วยระบบการสร้างห้องที่เล่นกับเพื่อนได้
California grooves.
บอกเลยว่าใครที่เคยเห็นตัวเกม
That's right.
Raft Survival มาก่อนนะคะ
BBQs fired up.
ใน ตัวเกมนี้ก็ได้ยก ระบบจากเกมเก่านะ
Bring your crew all day.
คะ มาพร้อมด้วยโหมดออนไลน์ในเกมใหม่
Retro vibes, it's what we do.
กันเลยทีเดียวส่วนระบบการเล่นต่างๆนะคะ ก็จะคล้ายกันเลยนะ
Beach bikes rolling, neon lights at the park.
ที่เพื่อนต้องคอยหาพวกทรัพยากร นะคะ ในการมาคราฟ
Shine on.
อุปกรณ์หรือว่าอาหารในการประทังชีวิตต่อไปนั่นเองแต่ความสนุกเพิ่มขึ้นด้วยโหมดออนไลน์เนี่ย
Rooftop chilling, blazing vibes in the dark.
แหละค่ะก็สามารถชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันได้เลยนะคะ
Sipping on that cold soda, pop real slow.
West Coast magic, it's the only way to go.
อันดับ 8 Life After เป็นเกมเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ที่ก็จะเน้นการเล่นแบบออนไลน์กับเพื่อนๆในโลกหลังหายนะนะคะ โดยที่ทุกคนนะคะต้องคอยหาพวกทรัพยากร สร้างที่พัก สร้างอาวุธ แล้วก็คอยต่อสู้กับพวกซอมบี้เพื่อเอาชีวิตรอด ภายในเกมนั้นนะคะจะมีกราฟิกที่สวยงาม และก็ระบบเนื้อเรื่องที่น่าติดตามนะ จุดเด่นก็คือสามารถเล่นกับเพื่อนได้ แล้วก็มีระบบการเอาตัวรอดที่สมจริงนะคะ อย่างเช่นพวกการหาอาหาร การสร้างของนะคะ หรือว่าการสร้างบ้านนั่นเองค่ะ หากกำลังมองหาเกมแนวเอาชีวิตรอดจากพวกซอมบี้อยู่นะ แล้วเนื้อเรื่องดีๆนะคะ ภาพสวยๆต้องดาวน์โหลดเกมนี้เล่นกันได้เลยนะ
Beach bikes rolling, neon lights at the park.
มากันต่อค่ะ Oxide Survival เกมนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดบนเกาะนะคะ
Rooftop chilling, blazing vibes in the dark.
ที่ทุกคนได้ทดสอบการเอา ชีวิตรอดแบบ multiplayer ขั้นสุด
Sipping on that cold soda pop, real slow.
ที่จะทิ้งเราไว้บนเกาะอันโหดร้าย ถ้าเพื่อนๆชอบเกมแนว
West Coast magic, it's the only way to go.
Star Rush นะคะ หรือว่า DayZ ต้องดาวน์โหลดเกมนี้นะ ก็ทุกคนจะได้ทำการหาทรัพยากรนะคะ หรือว่า craft อาวุธ ในการเอาชีวิตรอดต่อไป นอกจากที่เราต้องเอาชีวิตรอดจากพวกสัตว์ป่าที่ดุร้ายแล้วนะคะ เรายังต้องคอยเอาชีวิตรอดจากผู้เล่นคนอื่น ที่ก็จะมีทั้งเป็นมิตรและไม่เป็นมิตรกับเราก็ได้ค่ะ ทุกคนก็สามารถที่จะสร้าง clan เป็นของตัวเอง เพื่อไปปล้นสะดมผู้เล่นคนอื่น หรือว่าจะคอยเอาชีวิตรอดไปด้วยกันได้นะคะ ก็รูปแบบการเล่นจะประมาณนี้นะคะ ใครที่สนใจดาวน์โหลดเล่นกันได้ค่ะ
Rolling down the strip with the top peeled back.
อันดับที่ 10 กันแล้วกับ
Sunshine beaming,
Mini World Royale เกมจะมาในรูปแบบของแนวโดดร่มนะคะ
yeah, the West where it's at.
หรือว่า Battle Royale ทั่วไป
Palm trees swaying, cool breeze in the mix.
นะโดยที่กฎเกณฑ์การ เล่นนะคะ จะไม่ได้แตกต่างอะไรจากเกมอื่นๆก็คือ
Sidewalk popping, got my sneakers doing tricks.
สามารถเข้าเล่นได้ทั้งแบบคนเดียวแบบคู่หูแล้วก็แบบทีม 4 คนได้นะคะ
We riding real smooth.
ถึงจะ เห็นเป็นภาพน่ารักแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าด้านตัว gameplay นั้น hardcore ไม่แพ้เกมแนว Battle Royale อื่นๆอย่างแน่นอน
California grooves.
อาวุธก็มีให้เลือกหลากหลายประเภทนะคะ
BBQs fired up, bring your crew.
ค่อนข้างครบ กันเลยทีเดียว ไ ม่ว่าจะเป็นปืนพกปืนกลเบาไรเฟิล
Retro vibes, it's what we do.
sniper นะคะและก่อน อื่นหากเพื่อนๆคนไหนที่สนใจสามารถเอาดาวน์โหลดไปเล่นกัน
Check it out.
ได้เลยนะคะ
Beats on the track, got us feeling real good. Talk to me. Talk box vibes, bring the heat to the hood.
อันดับที่ 11 นะ คะ Lost Light เกมนี้จะ มาในรูปแบบ
Cruising down the boulevard, cypress trees wave.
Survival นะคะ หรือว่าเอาชีวิตรอด เพียงผู้เล่นนะคะรับภารกิจจาก NPC และ
West Coast flavor that'll carry you for days.
เข้าไปบุกรานพื้นที่ต่างๆ ของศัตรูเพื่อนำสิ่งของตามที่กำหนดกลับออกมาให้ได้
Oh, the ocean breeze, it calls my name.
ซึ่งภายในเกมนะคะผู้เล่นก็ต้องเจอกับ ศัตรูที่พร้อมจะยิงกระสุนใส่ผู้เล่นจำนวนมาก ดังนั้นก็ ต้องวางแผน
Seagulls and the sunset in this golden frame.
จัดการทรัพยากรที่นำเข้าไปในเกมให้ดีนะคะนอกจากทำภารกิจหลักที่ตัวเกม
That's right. Late night rhythm keeps it all so tame.
มอบให้แล้ว คุณจำเป็นที่ต้องฟาร์ม สิ่งของที่จำเป็นนะคะ
So chill. West Coast dreams will never be the same.
อย่างเช่น ปืนอุปกรณ์ปฐมพยาบาล หรือแม้แต่อุปกรณ์ที่สามารถนำมาอัปเกรดปืนของผู้เล่นให้มีประสิทธิภาพได้
We riding real smooth.
ก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดในสไตล์ FPS กันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่สนใจแนวนี้ก็ลองดาวน์โหลดเล่น
California grooves.
ออนไลน์กับเพื่อนกันได้ค่ะ
That's right. BBQs fired up. Bring your crew all day. Retro
อันดับที่ 12 Path of Titans เกมนี้เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะคะที่ผู้เล่นได้สวมบทบาทเป็นไดโนเสาร์ในโลกแบบ
It's what we do. Beach bikes rolling, neon lights at the park.
Open World ที่กว้างใหญ่แล้วก็จะมีทั้งให้ทุกคนได้สำรวจนะ
Shine on, rooftop chilling, blazing vibes in the dark.
คะการล่า การเอาชีวิตรอด แล้วก็การเข้าสังคมกับไดโนเสาร์ตัวอื่นๆแถมโดยเกมนี้นะคะยังมีระบบ
Sipping on that cold soda, pop real slow.
Cross Platform ที่สามารถ
West Coast magic, it's the only way to go.
เล่นได้บนหลายแพลตฟอร์มเลย นะ อย่างเช่น PC มือถือ แล้วก็คอนโซลกันเลยค่ะ ก็จะเหมาะกับคนที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดและอยากสัมผัสประสบการณ์การเป็นไดโนเสาร์นะคะในโลกกว้างใหญ่นะ ใครสนใจดาวน์โหลดเล่นกันเลยนะคะ อันดับที่ 13 The Outlands 2 เกมแนว Action Survival นะคะ แผนที่แบบ Open World ที่ตัวเกมก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Unturned บน PC ที่ผู้เล่นนะคะจะได้รับบทบาทเป็นตัวละครเหลี่ยมๆสร้างห้องเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ ออกเอาตัวรอดจากพวกเราซอมบี้นะคะ ฟาร์มพวกของทรัพยากร craft item ต่างๆนะคะ และตัวเกมก็ยังสามารถแต่งตัวละคร skin อื่นๆนะคะที่สามารถปรับ
Beach bikes rolling, neon lights at the park.
แต่งได้ตามใจชอบกันอีกด้วยค่ะก็ในส่วนของระบบการเล่นกับ
Shine on. Rooftop chilling, blazing vibes in the dark.
เพื่อนนะคะ ทุกคนสามารถเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัว เอง หรือว่าจะไปเข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์กับเพื่อนคนอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะ
Sipping on that cold soda pop real slow.
ถ้าสนใจนะคะดาวน์โหลดติดมือถือกัน
West Coast magic, it's the only way to go.
ไว้ได้เลยค่ะ อันดับที่ 14 กันแล้วนะคะกับ Island Online Craft Online นะ จะเป็นเกมแนวสไตล์ Sandbox นะคะ ที่ทุกคนได้สร้างสรรค์บ้าน และก็สิ่งก่อสร้างในจินตนาการ ที่คล้ายกับเกม Minecraft กันเลยค่ะในเกมก็สามารถออกสำรวจเดินทางพบปะกับผู้คน แล้วก็ผูกมิตรกับเพื่อนใหม่ๆได้นะคะการ gameplay จะเป็นแนวฟาร์มวัตถุดิบนะคะ เพื่อสร้างสิ่งของแล้วก็หาอาหารเอาตัวรอดในเวลาเดียวกัน แล้วก็ต้องหาวัตถุดิบต่างๆนะ
Rolling down the strip with the top peeled back.
คะ มาสร้างอุปกรณ์ ซึ่งทุกคนจะ สร้างหรือว่ากินอะไรนั้นนะคะ
Sunshine beaming,
เกมก็เปิดกว้างให้ทุกคนได้เล่นอย่าง
yeah, the West where it's at.
อิสระกันเลยค่ะ ในโหมดออนไลน์นะคะ ก็จะมีอยู่เซิร์ฟเวอร์
Palm trees swaying, cool breeze in the mix.
หลายแบบนะ ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์สำหรับไว้เล่นส่วนตัวนะคะ ว่าจะเข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์
Sidewalk popping, got my sneakers doing tricks.
แบบสาธารณะกับเพื่อนคนอื่นก็ได้เช่นกันค่ะ ใครสนใจนะคะดาวน์โหลดเล่นกันได้นะ
We riding real smooth. So smooth. California grooves.
แล้วก็มาถึงอันดับที่ 15 กันแล้วนะคะกับ Arythros Light เป็นหนึ่งตัว
BBQs fired up, bring your crew.
เกมแนวเอาชีวิตรอดนะคะที่ก็ได้รับแรงบันดาลใจมา
Retro vibes, it's what we do.
จาก Unturned เหมือนกันนะ
Check it out.
โดยก็จะให้ทุกคนนะคะได้เอาชีวิตรอด เก็บไอเทม
Feast on the track, got us feeling real good.
ต่างๆนะคะแล้วก็ craft อาวุธ อุปกรณ์เพื่อเอาชีวิตรอดจากพวกซอมบี้นะมีโหมดการเล่นก็คือ PVP แล้วก็ PVE
Talk to 'em. Talk box vibes, bring the heat to the hood.
ซึ่งให้ทุกคนนะคะได้ชวน เพื่อนมาร่วมเอาชีวิตรอดเก็บทรัพยากรสร้างบ้านได้ตามใจชอบกันเลยค่ะดูจากตัวอย่างเกมแล้วก็น่าเล่น
Cruising down the boulevard, cypress trees wave. West Coast flavor that'll carry you for days.
กันมากๆเลยใช่ไหมคะถ้าใครที่สนใจก็สามารถที่จะดาวน์โหลดในลิงก์ใต้คลิปกันได้เลยค่ะ อย่างไรกันบ้างคะกับ 15 อันดับเกมมือถือเอาชีวิตรอดที่ทั้งสร้างบ้านคราฟของแล้วก็เล่นกับเพื่อนได้ บอกเลยว่าวันนี้แอดมินจัดให้ทุกคนแบบจุใจกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้จะชื่นชอบเกมทั้ง 15 อันดับนี้กันนะคะ แล้วก็ได้เกมติดไม้ติดมือกลับไปเล่นกันนะ ยังไงแอดมินก็ขอกำลังใจนะคะ ด้วยให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับคลิปนี้นั่นเอง หากมีเกมเอาชีวิตรอดอะไรใหม่ๆหรือว่าอะไรที่น่าสนใจนะคะแอดมินก็จะคอยอัปเดตให้ทุกคนได้เล่นกันนั่นเองค่ะ คลิปนี้ก็หมดหน้าที่ของแอดมินกันแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปเกมหน้านะคะ สวัสดีค่ะ